ครับสวัสดีวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่ยี่สิบนะครับ ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปปลานิลนะครับ และคลิปปลานิลปลานิลตอนรอบปลานิลตอนเนี้ยปัญหาเยอะ ผมไม่แน่ใจว่า คนดูคลิปแล้ว เห็นเราคิดอะไรยังไงกันหรือเปล่าหรือว่า พวกหาปลาด้วยกันเนี่ยครับ ทั้งขโมยลอบทั้งขโมยปลาเนาะ ผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะลงครับ ไม่อยากมีปัญหา ก็ลงคลิปปลาช่อนไป ตอนนี้ก็ดูคลิปปลาช่อนกันไปก่อนเนาะ อ่ะ เดี๋ยวไปกู้ลอบกันเลยครับ ไปครับ ตรงนี้มีสองลูกนะครับ นี่ลูกนี่ลูกนะครับ จะมีไหม พื้นที่มันเป็นอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยผมก็ดักมั่วๆไปครับ เนี่ย ผมก็ปักไม้มั่งอะไรมั่งเนาะเนี่ย เนี่ยครับมีรอยชนอยู่นะครับเนี่ย อ้าว ตายซะแล้วตัวหนึ่ง มีอีกไหม มีครับมีมี เนี่ยครับ เดี๋ยวไปดูลูกนั้นกัน อ้าวลูกนี้เปิดเปิดเลยนะครับ มีไหมเนี่ย อ๋อมีตัวครับ ใสสวย เออสวยงามอยู่ครับ ไปลูกต่อไปกันครับ น้ำยุบไปเรื่อยนะครับ โอ้ตูดเปิดเลย เห็นหางแวบๆ ตูดกระดกเลยนะครับ อย่างนี้มีลุ้นเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โหสองตัวงามๆเลยครับ หืม ใสสวยๆเลย สวยงามครับสวยงาม เนี่ยครับ พื้นที่สวยนะครับ ดักปลาช่อนนะ อ่ะไปดูของผมมีอยู่ตรงนี้ลุง เนี่ยครับตูดเปิดๆเลยครับ เนี่ยครับมันเป็นร่องเข้ามา อ่ะลุ้นกัน ว้ายดูครับไซส์ ไซส์สวยๆเลยครับ โอ้ย รอบที่แล้วไม่เข้านะครับลูกนี้ ผมไม่ได้ยกไม่ได้เทหอยหอยมันก็เลยเยอะ โอ้สวยๆเลยครับ หมายสวยต้องมีตัวครับ นี่ครับ อวนพวกนี้ช้างลากมานะครับ เนี่ย โยงเยงอยู่เนี่ย นู่นเป็นแถวไปนู่น อ่ะนี่รอบผม มีรอยชนนะครับ มีลุ้นมีลุ้น โน่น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 อุ้ยเปียกหืม ใสสวยครับ โอ้หาง หางไหม้หมดเลยนะครับ นะครับสองลูกคู่กันนะครับ อันนี้ลงคลิป ลงแทบทุกคลิปนะครับสองลูกเนี้ย ธรรมดาลูกนี้ก็ จะไม่ค่อยพลาดนะครับแต่ด้วยน้ำตื้นแล้วนะครับดู รอบลูกเล็กนะครับแล้วตูดรอบโผล่เยอะ น้ำตื้นละแต่ยังเอาไว้อีก นี่ครับ ลูกนี้ ตูดเปิดๆน้ำขุ่นๆเลยนะครับ มีลุ้นมีลุ้น นะ ตัวครับ อุ้ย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  เดี๋ยวนะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยดูไซส์ครับสองตัว อุ้ย โอ้ย โหแน่นๆเลยครับสองตัวนี้ โอ้ย ดูไซส์ครับ โอ้สวยๆเลย โอ้ โอ้สวยงามครับสวยงาม ได้ครับ อ่ะลูกนี้ก็มีรอยชนนะครับ เห็นตัวเลยนะครับ โอ้ว้าวโอ้ไซส์ โอ้วันนี้มีแต่ไซส์งามๆครับ อยู่บนเรือจอดเรือปุ๊บเห็นเลยนะครับ มาลุ้นกัน อ๋อนี่ ตัวครับ สวยๆอยู่ โอ้ยน้ำตูดรอบขุนคักเลยนะครับ เนี่ย ขุนไปยังหน้ารอบครับรอบเปียกๆเลยนะครับ อ๋อ ตัวครับ สวยๆเลยนะครับ สวยงามครับ ลูกเล็กนะครับ ตูดเปิดๆนะครับ มีปูอ้าว ปูเนี่ยครับ ปูจะกัดลอบขาดนะครับส่วนใหญ่ปูกัดลอบขาดแล้วปลาก็ออกนี่ไง อย่างนี้ไม่ใช่ปูแล้วครับปลาเนี่ยครับดัน ขาด เอา พลาด ลูกนี้ย้ายมาไว้ใหม่รอบที่แล้วนะครับ อืม เหมือนมีหลังเปิดๆอยู่นะครับ อ้าวมีตัวครับ อ่ะใสสวยอยู่ อ่ะ ดูรอบลูกเล็กอีกนะครับ มีรอยชนอีกครับรอบที่แล้วเข้าสองตัวนะครับ ลุ้นกัน รอบนี้ มีตัวครับ โอ้ปูนาอีกแล้ว ถ้ามีปูนาเนี่ยเจอแผลทุกลูกครับดูดีๆ ถ้าเราไม่ดูให้ดีครับเดี๋ยวพลาดวันหลังมาปลาเข้ามันก็ออกรูที่ปูกัดนั่นนะครับ เมื่อกี้ก็เจอนะครับแผลปูกัด ปลาชนต่างหากปูกัดต่างหากอ่ะ ครับเมื่อกี้กู้ลอบอยู่ได้ยินเสียงปลาชนลอบนะครับมันมีลอบผมอยู่ลูกนะครับ เหมือนนะครับเหมือนเสียงปลาโดดชนลอบนะครับ อ่านั่นไง ตูดเปิดเลยนะครับ เนี่ย มาลุ้นกันดิ ตัวขนาดไหน ไม่โดดเสียงดังจัง โอ้ไซส์สวยครับ อุ้ย โอ้ตัวเบ้อเร่อครับ โอ้เดี๋ยวขึ้นฝั่งก่อน โอ้ย โอ้ตัวนี้ โอ้ทำไมโดดดังจัง โอ้ตัวยาววืดเลยนะครับ โอ้ปูนานี่มีทุกลูกเลยนะครับ แล้วเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้ดูนะครับลูกเมื่อกี้อ้าวนี่ขาดแล้วด้วยเนี่ย เตรียมจะไปแล้วด้วยเนี่ย ถ้ากู้ช้ากว่านี้ก็เรียบร้อยครับเนี่ยขาดไปตาหนึ่งแล้วแต่เขายังออกไม่ได้เพราะเขาตัวใหญ่กว่านะครับ เนี่ย แต่จะชนบ่อยๆตรงนี้น่าจะขาดอีกตาหนึ่ง อ้าว เป็นของเราแล้ว ลูกเล็กนะครับ อืม หลังรอบเปิดๆอยู่นะ มีตัวครับมีตัว อ๋อสองตัว โอ้งามๆเลยครับ สวยงามครับสวยงาม ตรงนี้มีลูกหนึ่งนะครับ อืม เหมือน หลังเปิดๆอ้าว นี่ครับตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง สองตัวครับ ไม่ต้องลุ้น อ้าว ไซส์ครับ สวยๆเลย โอ้สวยงามครับ จอดเรือปุ๊บเห็นเวอร์เลยนะครับ เนี่ยครับผมไม่ได้ไม่ได้ อะไรมากมายเลยนะครับดัก เนี่ย หักกิ่งไม้ปักนิดหน่อยครับ ข้างปากงา อันนี้เป็นรอบสองงาหัวท้ายนะครับ ว้าว ใสสวยอยู่ครับ มองเห็นเลย โอ้ย วันนี้ เจอแต่ของใหญ่ๆครับวันนี้ โอ้ ใสครับ เบลเลอร์นะครับ วันนี้ได้แต่ช่อนใหญ่ๆหลายตัวนะครับ รอบลูกใหญ่นะครับ โหตุงสวยมากเลยครับ เนี่ย ลุ้นกัน อ๋อ ใสสวยครับ ใช่ตัวนี้ต้องปล่อยครับ สวยงามครับ อ่ะตรงนี้อีกสองลูกนะครับ อืม ไม่แลน้ำมัน เปียกๆหลังรอบเอ้ยมีตัวมีตัวครับ อ่าอ่า อ่า ใสสวยอยู่ครับ มาเดี๋ยวไปดูอีกลูกใกล้ๆกันครับ เบาๆ ใกล้ๆกันเลยนะครับเนี่ย หลังเปิดเวอร์เลย เนี่ยครับ นี่เป็นรอบลูกใหญ่นะครับ มีตัวไหม นี่ดิหลังเปิดขนาดนั้น นี่ ใสสวยอยู่ครับ โอเค อ่ะ ไปดูรอบปลาช่อนลูกสุดท้ายกันเลยนะครับ สายละแดดแรง ที่ผมก็กู้มาสองลูกนะครับไม่เข้านะครับอ่ะนี่ลูกสุดท้ายมีตัวนะครับ ถ่ายมั่งไม่ถ่ายมั่งเนาะ จะถ่ายแต่ลูกที่ปลาไม่เข้าก็ มันก็คงจะไม่น่าสนใจครับ มาลุ้นลูกที่ปลาเข้าดีกว่า ลูกสุดท้ายนะครับ โอ้ยไซส์ เนี่ยสองลูกนี้ก็ดักไปจริงๆครับเนี่ย ไม่เข้านะครับเข้าลูกนี้ โอ้ เอาเอาเอา โอ้สวยๆเลยครับตัว อ่ะสวยงามครับ เดี๋ยวไปสรุปผลงานกัน อ่ะสรุปผลงานรวมครับ ปลาช่อน ปลานิลเดี๋ยวนี้เริ่มฝืดแล้วนะ เพี้ยกระสอบเยอะ